เรียนท่านคณะกรรมการการประเมิน การผลิตนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉัน นางวรรณรสพิมพ์วัน ตำแหน่งครู โรงเรียนเตชะไพบูลย์หนึ่ง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองคายเขตสอง ผู้นำเสนอผลงานนวัตกรรม ธรรมวิถี สู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม การฝึกสมาธิในเด็กนั้นเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนนั้น ไม่ใช่เป็นการฝึกเพื่อเข้าฌาน แต่เป็นการฝึกเพื่อให้ได้สมาธิในระดับขั้นต้นจนถึงระดับกลาง เพื่อควบคู่ไปกับสติสัมปชัญญะหรือว่าการรู้ตัว เพื่อให้เกิด better attention หรือมีความสนใจ ความจดจ่อ และก็ความมุ่งมั่น ให้อยู่กับเรื่องเรื่องเดียว ตามระยะเวลาที่ต้องการ การที่เด็กมีสมาธิจดจ่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น ก็จะส่งผลให้เด็กมีกระบวนการเรียนรู้ที่ดี มีประสิทธิภาพ มีระบบอย่างต่อเนื่องและครบวงจรนะคะ ทั้งในด้านทักษะการฟัง การพูด การคิด การอ่าน การเขียน หรือการทำกิจกรรมอื่นใดที่มีผลต่อการเรียนรู้นั้นๆนะคะ ดังแนวคิดของดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะคะ ท่านได้กล่าวถึงการเรียนไว้ว่า การเรียนรู้จากภายนอกก็คือการเรียนรู้จากสถาบันทางการศึกษา หรือการเสาะแสวงหาค้นคว้าข้อมูลต่างๆนะคะ ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับการเรียนรู้จากภายในก็คือการรู้จักตนเอง เช่นเดียวกับแนวคิดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งได้อธิบายถึงการหยั่งรู้นะคะ ที่ไม่ได้มาจากการศึกษาหาข้อมูลหรือว่าความรู้มาจากมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่การที่จะเข้าถึงใจเรานั้นนะคะ สมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะ ทั้งนี้ผู้นำเสนอผลงานได้เห็นถึงความสำคัญของการทำสมาธิในการจัดการเรียนการสอน จึงได้นำวิธีการเรียนรู้โดยใช้สมาธิเป็นฐาน Concentration Based Learning หรือ ซี บี แอล มาปรับใช้ให้กับผู้เรียนในกลุ่มทดลองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สี่สิบสอง คน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมทางการเรียนให้ดียิ่งขึ้น และพัฒนาจิตใจของผู้เรียน ให้สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเอง และตัดสินใจได้อย่างมีวิจารณญาณ ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่งของสังคม และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายนะคะ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อปรับปรุงพฤติกรรมด้านการเรียนของนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ให้ดียิ่งขึ้น สอง เพื่อปลูกฝังความมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม อันดีงามให้เกิดขึ้นกับนักเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนดี คนเก่งของสังคม และสามารถดำรงชีวิตได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สี่สิบสอง คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมธรรมวิถี สู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละเก้าสิบ มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับที่ดีมาก สำหรับกลุ่มเป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีพฤติกรรมในด้านการเรียนในระดับที่ดีขึ้น และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และสามารถดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในระดับที่ดีมากค่ะ ค่ะ สำหรับกระบวนการผลิตผลงานนะคะ ในการดำเนินการสร้างนวัตกรรมธรรมวิถี สู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ เป็นการศึกษาการใช้สมาธิเป็นฐาน หรือ Concentration Based Learning หรือ ซี บี แอล นั่นเองนะคะ มาปรับใช้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สี่สิบสอง คน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมที่ดีขึ้น และก็ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และสามารถพัฒนาจิตใจของผู้เรียนให้สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นะคะ ตัดสินใจได้ด้วยตนเองได้อย่างมีวิจารณญาณ และก็จะส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดีคนเก่งของสังคมนะคะ ในการดำเนินการสร้างนวัตกรรมธรรมวิถีสู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นนะคะ ทุกขั้นตอนถูกควบคุมโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะคะ ค่ะ สำหรับในเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะ ในผลการดำเนินการจัดทำนวัตกรรมธรรมวิถีสู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สามารถสรุปได้ตามขั้นตอนในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนการดำเนินงานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะคะ ในโรงเรียนเตชะไพบูลย์ขาดความรับผิดชอบ ขาดระเบียบ ขาดวินัย สมาธิสั้น หยอกล้อเล่นกันเสียงดัง รบกวนในขณะที่ครูสอน โดยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และส่งผลทำให้ผลการเรียนนั้นนะคะ ในแต่ละวิชาค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ หลังการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีพฤติกรรมด้านการเรียนของนักเรียนดีขึ้นตามลำดับ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละเก้าสิบ มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีวัฒนธรรมอันดีงามในระดับที่ดีมาก และ สาม นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ไปพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ และดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี คนเก่งของสังคม ในระดับที่ดีมากค่ะ ค่ะ ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยใช้แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังจะเห็นได้ว่า หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้า และ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมธรรมวิถีสู่มิติแห่งการเรียนรู้ที่ ยี่สิบเอ็ด ได้บ่งชี้ว่าในการฝึกสมาธิโดยใช้สมาธิเป็นฐาน หรือ Concentration Based Learning ซี บี แอล ก่อนเข้าเรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมที่ดีขึ้น นักเรียนรู้ตระหนักในตนเองทั้งทางด้านอารมณ์ สามารถควบคุมอารมณ์ตนเอง และตัดสินใจได้อย่างมีวิจารณญาณได้เป็นอย่างดี โดยส่งผลทำให้พฤติกรรมทางด้านการเรียนก็ดีขึ้นตามลำดับ โดยมีนัยยะสำคัญ จากการดำเนินการจัดกิจกรรมนี้ ส่งผลทำให้นักเรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่งของสังคม สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และซึ่งเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนี้นะคะ ที่ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นี้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะทั้งทางด้านอารมณ์ จิตใจ และสติปัญญานะคะ เนื่องจากนักเรียนได้เรียนรู้จากการฝึกสมาธิ โดยใช้สมาธิเป็นฐาน มาใช้เสริมสร้างในการเรียนให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิเกิดประสิทธิผลต่อการเรียนรู้ และสามารถใช้ความคิดในการทำงาน ให้สำเร็จ ซึ่งผลของสมาธิก็ช่วยให้เข้าใจในการกระทำของตนเอง ตระหนักรู้ถึงการคิด การพูด หรือการกระทำนะคะ ผู้ที่ฝึกสมาธิจะมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือเราเรียกว่า อี คิว นั่นเอง สูงกว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนะคะ และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ รับรู้อารมณ์ของตนเองจากการฝึกสมาธิ ซึ่งก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง และ ผู้เรียนก็สามารถจะจัดการกับปัญหาได้ด้วยตนเองค่ะ นอกจากนั้นนักเรียนยังได้เรียนรู้จากกิจกรรม ธรรมวิถีสู่มิติแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการทำสมาธิเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากทางโรงเรียนแล้วนะคะ ทั้งนี้ยังส่งผลทำให้นักเรียนได้ไปถ่ายทอดนะคะ ไปยัง ผู้ปกครองที่บ้าน โดยการชักชวนผู้ปกครอง พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ในแคมเปญที่ว่างดเหล้าเข้าพรรษา ซึ่งเป็นผลตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองนะคะ ดังจะเห็นได้จากลูกหลาน มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น กล้าแสดงออกในทางที่ดี กล้าตัดสินใจได้ด้วยตนเอง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นแสดงให้เห็นว่านักเรียนจะได้ผลประโยชน์ต่อตนเองแล้ว ยังถือเป็นประโยชน์ของสังคมในหมู่บ้านและชุมชนของตนเองอีกด้วยนะคะ ค่ะ บทเรียนที่ได้รับ Lesson Learn นะคะ จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราได้ยึดหลักพุทธวิธีตามหลักไตรสิกขา อันมีศีล สมาธิ ปัญญา มาใช้ในการจัดกิจกรรม ส่งผลทำให้นักเรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่งของสังคม สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ แล้วสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตั้งไว้ และก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยค่ะ ในการเผยแพร่นะคะ ในการเผยแพร่นี้ผู้นำเสนอได้นำผลงานทางวิชาการ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเป็นผลที่ได้จากการฝึกสมาธิโดยใช้สมาธิเป็นฐาน ส่งผลทำให้ผู้เรียนนั้นมีผลงานทางด้านวิชาการมากมาย โดยการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ทางโรงเรียน ช่องทาง YouTube และ Facebook ของโรงเรียนนะคะ เงื่อนไขในความสำเร็จนะคะ เงื่อนไขในความสำเร็จในการจัดทำนวัตกรรมในครั้งนี้เสนอว่าเราควรจะศึกษาผลในระยะยาวเพื่อติดตามความยั่งยืนในการฝึกสมาธิในกลุ่มนักเรียนนะคะ แล้วก็ นำรูปแบบการฝึกสมาธินะมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษาต่อไป ค่ะ ดังจะเห็นได้จากแบบเสนอผลงานที่แนบเอกสารไปข้างต้น ผู้เสนอผลงานนวัตกรรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลงานนวัตกรรมชิ้นนี้จะเอื้อประโยชน์แก่คณะกรรมการผู้ประเมินและผู้ที่ศึกษาได้เป็นอย่างดี ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชนที่ให้ความร่วมมือได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้แบบเสนอผลงานชิ้นนี้เสร็จสมบูรณ์ได้ตามเป้าหมาย ขอขอบพระคุณค่ะ